Mazda2 นะครับ DE นะครับ รุ่นเครื่อง 1,500 ครับ เป็นปีอะไรนะครับ
ปี 2010 ค่ะ
ปี 2010 นะครับ ของผู้ถ่ายเองเนี่ยนะครับ ผู้ถ่ายคลิปเองเนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกว่าคันเร่งไฟฟ้ามันจะค่อนข้างที่จะตอบสนองเท้า ไม่ค่อยไว เดี๋ยวไปดูกันครับ เราจะใส่ตัวนี้กันเข้าไปครับ ECU Shop Boost Speed Next นะครับ V2 ไปครับ แกะกล่องเลยนะครับ ก็จะมีนะครับง่ายๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นง่ายๆครับ เดี๋ยวเราเอาคันเร่งที่ปลายคันเร่งนะครับ เราก็เอาของเดิมออกแล้วตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็เสียบของเดิมเข้าไปกึ๊บแค่นี้ครับก็ง่าย ๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ นะครับ ที่จะ ใส่ ตั้งนะครับกริปเข้าตรงนี้ก็เป็นอันว่าจบ อ่ะไปทำกันครับ มีแค่นี้ครับ
ตอนด้านหนึ่งเอาอันเก่าเสียบใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ให้เจ้าของรถ ติดตั้งเองเลยนะครับ เรียบร้อยก็เอาตัวนี้ครับคลิปเข้าไป นะครับ เนี่ยกับตำแหน่งพวกนี้ง่ายแค่นี้ครับ ปั๊บแล้วคราวนี้ เดี๋ยวไปเดินสายเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เอา cable tie รัดไว้นะครับ แค่นั้นแหละครับ ก็จบ อันนี้ก็อาจจะเดินมา หา กาบเนี่ย เนี่ย ก็ถอดเก็บไว้นะครับ เดินเหน็บตรงนี้ อ่ะนี่ผมทำไปชั่วคราวก่อน ปุ๊บเดี๋ยวไป ไล่เก็บให้ดีแค่นั้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาตั้ง อ่ะไปกันผมปรับเบอร์ 11 นะครับ ออกตัวนะครับ โอ้โหพุ่ง อันนี้เจ้าของเขายังไม่ ได้ขับเลยนะผมมาทดสอบก่อนนะครับ เจ้าของรถอีกนะครับอันนี้ ถามว่ามันจำเป็นต้องใช้เบอร์ 11 หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสไตล์แต่ละคนแล้วว่าชอบพุ่งมากพุ่งน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 นะครับ แต่อันนี้ผมเปรียบเทียบกับ Honda City ของผมเป็นเบอร์ 11 โอ้โห แต่นี้พุ่งกว่านะครับ อาจจะลดเบอร์นะครับ เราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน หรือว่ากดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ เพื่อจะลดเบอร์นะครับ ผมว่ามันพุ่งมากไปครับเบอร์ 11 ขับแล้วรู้สึกว่าปรื๊ดปราดเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวจอดดีกว่านะครับ ให้เจ้าของเขามาขับเอง เพราะว่าเขาขับเองทุกวันเขาจึงต้องรู้ว่า รถเขา มันแรงขึ้นหรือไม่แรงขึ้นนะครับ จืดจาดขึ้นหรือเปล่านะครับ อ้าวเจ้าของรถ นะครับ คุณแหม่ม
ค่ะ
ปกติอาการคันนี้เป็นไง
เวลาตอนเร่งแซงอะค่ะมันแซงไม่ได้ดั่งใจอะมันจะอืดๆนิดนึงตอนออกตัวมันก็จะอืดๆนะคะ
โอเค เดี๋ยวเจ้าของรถไปลองกันเลยครับ ให้เจ้าของรถจัดการปรับเบาะก่อนนะครับ เอาละเจ้าของปรับเป็นที่เบอร์ 11 นะครับตามที่บก.ขับ
โอ้โห
เป็นไง
มันคนละเรื่องกันเลย
คนละเรื่องกันเลย
มันคนละอารมณ์เลย
ยอมรับนะ
ยอมรับเลยค่ะ
ยอมรับเลยนะเพราะฉะนั้นเบอร์ 11 อาจจะแรงไปก็ได้นะครับสำหรับเจ้าของ
โอ้
เหมือนได้รถคันใหม่เลยเปล่า
เหมือนได้รถคันใหม่เลย
<laughs> แต่มันอาจ จะมากเกินไปก็ได้เบอร์ 11 ก็ลองหามันปรับได้14 ระดับ 14 ระดับนะครับ
อันนี้แตะนิดเดียวเองนะคะที่ออกมาใช่
แต่นิดเดียวใช่ใช่ใช่ก็คือมันก็มีฟังก์ชันมากมายไปลองเล่นดูนะครับมีทั้ง อันนี้ไม่มีปุ่มกันลื่น
ค่ะไม่มีค่ะ
นะครับไม่มีรถรุ่นนี้ไม่มีเสถียรภาพการทรงตัวมันมีอีกลองใช้ดูนะครับว่าโหมดเสถียรภาพการทรงตัวเป็นยังไงนะครับการลื่นเป็นยังไงนะครับผ่านแอปบลูทูธนะครับ แล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ ลดระดับลงมาได้นะครับโดยการกดปุ่มตรงนั้นหรือจะผ่านมือถือก็ได้นะครับ ติดไปไม่ได้ประหยัดน้ำมันแล้วว่าสงสัยเหยียบมันขึ้นก็จะ
เหยียบมันจริงๆอะค่ะ
<laughs> ก็จะเหยียบมากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องการให้มัน แก้ปัญหาตรง ตื้อๆตอนช่วงแรกอ่ะมันไม่สนุกหรอกนะครับขับแล้วรู้สึกว่าอะไรมันหน่วงๆอยู่นะครับนี่คือกล่องคันเร่งไฟฟ้าของ ecu shop นะครับ รุ่นที่ชื่อว่า Boost Speed นะครับ Next V2 นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับตาม LINE ID ด้านล่างมานะครับถ้าอยู่เชียงใหม่นะครับก็ เดี๋ยวไปติดตั้งให้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะนัดติดตั้งที่ร้านไหนก็เรียนเชิญมาครับ เดี๋ยวให้เจ้าของรถเขาลองกลับไปที่เบอร์0ดีกว่า นะ เบอร์0โอเคแล้วลองออกตัวใหม่ตรงเนี้ยยังไม่ต้องออกนอกถนน
เบอร์ศูนย์
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
นี่คืออารมณ์เหมือนเดิม
อารมณ์เดิมอารมณ์เดิม
อารมณ์เดิมกดไปสักเบอร์3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้คนละอารมณ์เพิ่ม
เบอร์3ก็รู้สึกแล้ว
ค่ะ
นะเพราะว่าคนนั่งถ่ายก็รู้แล้วว่าเบอร์3มันติดเบาะนะครับเบอร์0นี่เมื่อกี้มันออกแบบ <laughs> เฮ้ยมีอะไรไปคาคันเร่งหน่ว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 งไว้
ยังหน่วงหน่วงเลย
เพราะฉะนั้นถ้าขับแบบไม่จี๊ดจ๊าดนะครับก็เบอร์3ก็โอเคนะครับแต่วันไหนอยากจะ ให้มันสนุกเพิ่มขึ้นก็ปรับเบอร์สูงขึ้นก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้เจ้าของรถนะครับเขาขับไปนะครับกำลังเหมือนกับได้รถใหม่มา1คันนะครับทั้งที่รถมันก็ประมาณเท่าไหร่กี่กิโลละ130,000 140,000นะครับประมาณนี้130,000กว่านะครับสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับ
การค่ะ
ECU Shop Boost Speed Next V2 นี่บก.แนะนำเลยนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับบก.วิเชษจำหน่ายอยู่นะครับผม มีทั้งดีเซลรถเก๋งนะครับ LINE ID ด้านล่างเข้ามาถามกันครับผม